อ่ะพี่ออมอันนี้อันนี้ให้เด็กๆถือดีกว่าอ่ะไป
ขอบคุณ
อ่ะเปิด
ขอบคุณพระเจ้าที่พรุ่งนี้ที่เมื่อวานได้ไปเล่นกับเพื่อน
อ่ะได้ไปเล่นกับเพื่อนๆอ่ะนิชาขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ก็คือวันอังคารน่ะ คือหนูไม่อยากเรียนชมรมเพราะว่ามันต้องขึ้นไปชั้นห้าแล้วหนูอยู่ชั้นสาม
เออ
แล้วก็ไม่ได้เรียนชมรมแล้วก็ได้ทำประดิษฐ์
อ๋อโอเคขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ได้เรียนชมรมใช่ไหม <laughs> ไม่อยากขึ้นชั้นห้าต่อไป
ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทำป้ายตรงขายที่ตลาดที่โรงเรียนค่ะ
อะไรนะคะ
ป้ายขายที่ตลาดที่โรงเรียน
ทำป้ายขายที่ตลาดโรงเรียนเปิดตลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
วันที่ห้า
ตลาดอะไรนะ
วันที่ห้า
ใครจะไปอุดหนุนได้นะคะ
ตลาดนวัตกร
พวงกุญแจค่ะพวงกุญแจทำเอง
โอเคอ่ะน้องเกรซขอบคุณพระเจ้าสำหรับอะไรคะ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเมื่อวานที่เล่นซ่อนแอบกับผู้ชายแล้วผู้ชายไปแอบ หนูคิดว่าแอบเนียนนะแต่ผู้หญิงไปแล้วเจอหมดเลย
อะไรเออได้เล่นกันเมื่อวานอ่ะนิชา
หนูมีสองเรื่อง
เออนิชาขอบคุณพระเจ้าสองเรื่องนะคะ
เรื่องแรกคือขอบคุณพระเจ้าที่ เอิร์ธเอิร์ธกับอเล็กอุตส่าห์ไปปีนต้นไม้หลบ
เออ
แล้วก็เรื่องที่สองหนูขอบคุณพระเจ้าที่วันศุกร์ไม่ได้การบ้าน
ไม่ได้กันบ้านมีใครขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาโบสถ์ไหมคะ <laughs> นี่นี่ขอบคุณพระเจ้าอะไรคะ
ขอบคุณเจ้าให้เพื่อนๆวันนี้ให้ถูก
โอ้
ให้ทุกคนรัก
ขอบคุณพระเจ้าอาเมนอ่ะ
ชามาอีกแล้ว
น้องลุงขอบคุณพระเจ้าสำหรับ
ขอบขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อวานเกดคิดเกมออกให้พวกเราเล่น
อะไรโอเค
เฮ้ยทำไมใช้ตามฉัน
อ๋อทุกคนอ่ะขอบคุณพระเจ้าพี่ออมขอเป็นคนสุดท้ายนะ <laughs> อาชา
ขอ ขอบคุณพระเจ้าที่เกดคิดเกมมาให้เล่นและก็สนุก แล้วผู้ชายก็อุตส่าห์ไปแอบตรงต้นไม้แล้วผู้หญิงก็อุตส่าห์ไปแอบที่เนียน
โอเค
เนียนไหม
อ๋อโอเคโอเคอ่ะขอบคุณพระเจ้าต่อไป
ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาบอกและก็เล่นกับเพื่อนๆ และขอบคุณพระเจ้าที่สไปกับเกดยืนเต้นอยู่หน้ากระจก
โอเคต่อไปพี่ออมค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาโบสถ์แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนๆเมื่อวาน
ไปอีกไหม
โอเคอ่ะ
ไปอีกไหม
มินนี่อ่ะขอบคุณพระเจ้าอะไรคะอ่ะมินนี่คนสุดท้ายละ
ขอบคุณเจ้า ให้เพื่อนเพื่อนมีกลับบ้าน
อ่ะมีเพื่อนมีการบ้านนะเออฮาเลลูยาใครขอบคุณพระเจ้าที่ไม่มีการบ้านมินนี่ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เพื่อนๆได้มีการบ้านแล้ว
ให้เพื่อนๆมีการบ้าน
โอ้
นะ
โอ้
โอ้มินนี่ใจร้ายจัง
ใจร้ายมากเลย